สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวรัตน์สิพาพี่น้องมาเข้าป่า มื้อนี้เปลี่ยนพิกัดจากพาลงท่งหาปลาขอนเนาะ สิพาเข้าป่า เข้าป่ามาหาขุด ขุดหยังก่อ ขุดแมงจีนูน นี่ไอ้อิดเรากำลังหาโฮอยู่ค่ะ กับป้าสอน สวัสดีค่ะ ป้าสอน สวัสดีค่ะ ไอ้อิด
สวัสดีครับ
พุ่น เอาละบัดนี้ บ่เคยหาจักเทื่อพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน
โอ้ย ตับมุนแอก
นั่นนั่นนั่น ป้าสอน
ตับมุนเบิด
ป้าสอนมาพอแล้วพี่น้อง
ตับมุนเบิดเลย โอ้ย
โอ้ ตัวที่สวยบ่
เออ ขวยน้อยๆ เด้อ
เบิ่งนำป้าสอนมาขุด หลายมื้อแล้วพี่น้อง มัวแต่ยาก มัวแต่ยากงานบวชเนาะ บวชหลานชายหัวก็แล้ว วันนี้เฮาก็สิออกมาหาทำหน้าที่เฮาบัดนี้ มาทางนี้ ไอ้อิดพ้อนำเพิ่นบ่น้อ
ขวดจนแปน
ขวดจนแปน
ขวดที่เอามันก็เลยขาด
แต่เสียงนี้เหมือนเจ้าบ่มีใครเลย
ข้อยก็เห็นแต่ขวย
โอ้ย พี่น้องเบิ่งนี่ นี่ นี่ อันนี้ต่างมาเรียนรู้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าขวย
เลิก
ขวยแมงจีนูนเป็นจังได นี่นี่นี่ เบิ่งไอ้อิดแล้วสิขุดค่ะพี่น้อง
เอาเลย เอาเลย
จับไป
เอาเดี๋ยว เอาลงเลยไปก่อน
ค่อยๆ เคลียร์
เคลียร์เข้าไปหา เคลียร์เข้าไปหาหมอ
นี่ เจอแล้ว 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 มานี่ มาแล้ว เนี่ย
มันตื่นเต้นขนาดนั้นพี่น้องคุณ
โอ้ เนี่ย
ว้าว โอ้
ฮะ
ตั้งตัวมันอยู่
ได้แล้ว ได้แล้ว
ตั้งตัวอยู่หลาย
ยังตัวเลย
เอาเคลียร์มั้ง เคลียร์มั้ง
สี่ตัว ห้าตัวนะ
ต้องให้เบิ่ง เดี๋ยวมันเสียบเอง
โอ้ ตัวแรกแหกหมานไอ้อิดเนาะพี่น้อง
มันพากินเลย
ตัวแรกแหกหมานพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เคลียร์ไปหันละ ข้างกันไปหัน หันมันอยู่ อยู่นี่ คนลงไปอีก
นั่นน่ะบ่แม่นบ่ มันขอตาฝาด
นี่
โอ้ แม่นบ่
หากไม้ โอ้ หากไม้พี่น้อง
โอ้ย ตื่นเต้นอีกแล้ว
จงก่อน
อันนี้มันมีฮูบ่ คือว่าบ่มีฮู เฮาขุดไปก็สิเจอเลย
เจอเลย คันเจอ คันเจอฮางมันจะเจอ
บ่มี ถมไว้นำพ่อ ถมไว้ ถมไว้ เออ เอา ตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวหนึ่งแล้ว อ้าว ฮูที่สองพี่น้อง พอบ่เนาะ เบาๆ เบาๆ
พูดอีกแล้วสิ
เห็นบ่น่ะ เห็นไป
มันบ่มีฮูแม่นบ่
มันสิเป็นไอ้เป็นวันๆ ลงไปเลยดอก มันบ่เป็นฮูดอก เคลียร์เคลียร์ไปข้างๆ ละ เตาะเตาะหาเบิดทุกข้างเลย บ่เห็นข้างนึงก็ต้องอยู่ข้างว่าหันหอดแล้วมั้งสิ พี่กล้วยอยู่พี่
จ้ะ
ตัดไปก้นไป ก้นไปอีก เออ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
ม้างต้นไม้ออกเลยบ่
เออ
ขุดอ้อมๆ มาก็ได้ ขุดไปแห้ง ขุดไปปาดได้ไปเลย โดยที่นู่นออกไปนั่นบ่เห็นจ่อยได้บ่
เออ ขุดน้อยๆ ขุด เออ ขุดแซะๆ แซะๆ ไว้
เออ แซะๆ ไปเรื่อยๆ แซะๆ มานี่หาข้างๆ มันนี่
โอ้ย
ไอ้ฮู้รู้โตก็บ่ได้เลิกเด้ เอาไป มันเจออีก เห็นไหม
เห็นไป เห็นไป
แม่น
หักไหม
มันห้ามถึงมั้ง นี่นี่เป็นอันนี้ลงไปยังไง
เออ
นี่สิลงไป เอาลง สิลงไปพีละ นี่
เดี๋ยวเอาต้นไม้ออกก่อนมั้ง
ลงไป
มาม้างต้นไม้
แตะเบิ่งมา แตะเบิ่ง แตะเบิ่ง ค่อยๆ เด้อ เออ ค่อยแตะไป นั่น
นี่ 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 นี่ละทั่วเลย นี่ นี่ นี่
แซะไปอีก เออ แซะไปอีก บาดนี้สิพ่อ เออ แซะไปอีก เดี๋ยวมันสิมีหมู่
เอาเลย คนนี้นะจ๊ะ
เออ ยับขึ้น นั่นนั่นนั่น
เอาพ่ออีกแล้วบ่ พ่ออีกแล้วบ่ ใช่ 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 ใช่
แม่นบ่ อ๋อ มันบ่แม่นอันนั้นเด้อนะ มันหัน เอ้ย มีตัวเดียวเนี่ย ปกติมันสิมีสี่โต ห้าโต หรือสามโตหั่นเด้ มันก็มาผีเบิ่งไหน
ผิดปกติแล้วเจ้ามันนี่
บ่สิอยู่
บ่อยู่ มีตัวเดียว มีตัวเดียว
หักไว้
ให้ตัวเดียว ถมไว้พ่อ ถม ถม มีตัวเดียวพี่น้อง ถมไว้ ถมไว้
โอ้ เบิ่งหู
มันอยู่บ่ ไว้หน่อยๆ อาจจะนั่น
โอ้ย เจอแล้ว สับแล้วด้วย มา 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 มา
เอาปูมาใส่เอา
ดูพี่น้องอะ นั่นไง ได้แล้ว
เอาไปใส่เอาเลยนะ ปูมาใส่เอา
ปูน้อย
เออ ตัวเดียว กล้วยมันหน่อย
มัน
ที่ไหนที่อยู่นั่น น้ำเหงาใหม่
เปิดหาเอา
มันบ่อยู่ไอ้ โอ้ มันอยู่ใต้ใบตอง ไปพี่น้องเฮา เอามาเคลียร์บัดนี้ นั่นว่าปลาสอนมาปอดสวยแล้วพี่น้อง
มันกำลังจำบอมคนนี้
ใส่ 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 โอ้ย เบิ่งจังใดก็เบิ่งบ่เป็นพี่น้องว่ามันเป็นขวยแหม เออ เอา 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 เอา
นี่เป็นขวยเขาเยอะ
โอ้ย มันสิเห็น
สีขาวๆ อยู่ละ
คือจังกินดินทรายมากองไว้นี่
ก็อยู่กับต้นไม้นั่นแหละ
พ่อเราบอกนั่น เห็นบ่พ่อเราพี่น้องนั่น โอ้ เอา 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 นั่น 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 อีกแล้วเนาะ
ตัวเดียว
ต้องเห็น นี่ค่ะไม่
นี่แม่น
โอ้ แม่นอยู่ นั่น สองตัวพี่น้อง คู่หนึ่ง คู่หนึ่งได้สองตัว มันสิอยู่นำฮากไม้ กินฮากไม้เนาะ
สองตัว
ไปค่ะพี่น้อง เฮาไปลุยต่อ โอ้ ใบไม้ก็ย่างหนาพี่น้องคุณ ใบไม้ย่างหนาเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้องเพิ่นมาหา ได้จักโต เนื้อผมมารอบหนึ่งแล้วพี่น้อง เพิ่นเห็นมาหารอบหนึ่งแล้ว
ก็มีอยู่ล่ะ แต่ว่ามันมีการ ก็คนก็สิฟ้าวขึ้นตัวบัด
บ่ฮู้เลยจังว่าเปิดเบิ่งอยู่นี่ เพิ่นว่า มันมีหัวคือทรายน้อยๆ ว่าซั่น จ้า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปขุด เดี๋ยวไป นี่บ่ล่ะ
สามสี่ตัวแล้วก็สิขัดแล้ว มันก็ค่อยๆ
โอ้ สวยพี่น้องเบิ่ง
เปิดก่อน
อ๋อ นี่ เอาขุดเบิ่ง
คล้ายๆ เม็ดทรายเห็นบ่
ขุดตานไงประเด็นอยู่ว่าติดไปนำบ่พ่อ
บ่
ขุดจ๊อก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 ไปเพิ่นว่าจั่งซี้ อ๋อ จะมาเรียนรู้นำเพิ่นพี่น้อง บ่ทันเคยขุดจักเทื่อ มันคือว่า ฮากไม้
ฮากไม้
เหรอ อ๋อ
นี่เจอแล้ว
เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้ โอ้ ดีใจบักคักหนึ่งพี่น้องเบิ่ง อัน
ค่อยแค่
ว้าว
ได้ตัวหนึ่งแล้วค่อย
ได้ตัวหนึ่งแล้ว โอ้ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวได้ฮูนี่แล้ว เดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวไปเบิ่งฮูพุ่น พี่น้องเพิ่นหาพ่อเพิ่นเอิ้น
ตัวมันต่อกันลงเด้ ต่อกันลงหั่น
มันฮู้ก็มีเจ็ดแปดเพิ่นว่า
แค่เข้าไปอีก เจ้าแค่ไปทำถึงขวยมันเติม
ไม่เคยจะเห็น
ไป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  ตัวนี้ตัวเดียว
ติด ตัวหนึ่งพี่น้องฮู้นี่
มีกล้วยนี่ มีก้อนกล้วย มีก้อนก็ได้นะ
เอ้ย กล้วยพี่บ่ กล้วยไหนก็แม่นบ่ อ๋อ พุ่นน่ะ เดี๋ยว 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 พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ใกล้ดอก ก้นไปใกล้ๆ เลย
โอ้ เขาบ่ถึงหม่อง
นี่ แซะมานี่ใกล้ เออ
คือก้นกระปู
บ่คือขนกระปูเด้ เออ ต้องแซะค่อยๆ ค่อยๆ คือบ่สอน
นี่
ก้นไก่
ใช่ปะ
เออ เออ เอาเจ้าสิเมียบ่ เออ
เออ มันจะเบิ่งไว้อยู่หม่องใด ไอ้ท่านปอดตัวอยู่
โอ้ย จำไม่ได้ จำไม่ได้
พอฮู้ละจัก 10 กว่าตัวคือเพิ่นนั่นนะ ปาดตัว ผู้ละ 18 19 ตัวเพิ่นว่าพี่น้อง
มันบ่อยู่ มันออกว่าบ่ทันได้ มันก็บ่น่าสิบอกว่า มันออกว่ะ
บ่ออกดอก
คือบ่เห็น เห็นบ่ออกเลย นี่บ่เห็นเด้ เออ บ่เห็น
โอ้ย นั่นๆ เจอแล้ว งอน
ใส่ผู้หมู่บัด
โอ้ย ขุดแฮงหลาย ขุดแฮงหลาย มาน้ำเสียมแล้ว แต่ที่แรกแล้ว อ๋อ เอาพี่น้อง เบิ่ง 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 เอามาลุ้นมันสิมีจักตัว เอาพอแล้วนะ
บ่
แม่นบ่ พอแล้วเพิ่นว่า
เดี๋ยวจะหักใหม่นะ หลงจะหักใหม่มัน
เออ พออยู่ เอา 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 เป็นขุดจิโปมมื้อแรกพี่น้องก็ต้องมีพี่เลี้ยงพร้อมเด้นี่ <laughs> โอ้ เป็นจิโปม อิหยังก่อ กินนู่น ต้องมีพี่เลี้ยงนำ บ่เคยขุดกันจักเทื่อค่ะพี่น้อง บ่เคยขุด สาระก็บ่เคย อินแล้วก็บ่เคย บ่ฮู้ฮอดฮู โอ้ นั่นๆๆ แม่นบ่
แม่นบ่
แม่นบ่ แม่นบ่ โอ้ บ่แม่น ขี้หิน บ่ทันพอ <laughs> ใส่ฮูอยู่ทางใดเดี๋ยวนี้
จักบ่ฮู้กันล่ะ
ยังนี่บ่ ท่านพออยู่ ใช่ เมื่อกี้ขุดแฮงหลายจนว่าเสีย อย่าดึงออกเด้อต้นอันนั้นต้นยาง
ก็บ่เห็นเนาะ
แซ่บๆ แซ่บๆ ไปไหม
มาเก็บไว้เยอะ บ่เห็น บ่อยู่
บ่เห็นซ้ำปะสอน
โอ้ นี่ดิ
โอ้ย ไหน
นี่
ไหนจักตัวเบิ่งดู
เดี๋ยวมา
พี่น้องเบิ่ง
ต้องเบิ่งดีๆ หันบ่ได้
โอ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว
โอ้ย ถิ่มติ
เออ ไหน
ว่ามันต้องมีเด้ เดี๋ยวก็หาหมู่ก่อน
โอ้ย
เดี๋ยวเอาพี่ เอาตัวเดียว
นี่ตัวเดียว
เดี๋ยวเบิ่งกันนะ เดี๋ยวไปเจอโพรง
ผม โอ้ ตัวเดียวพี่น้อง เกือบมันบ่พอ เกือบมันว่าบ่มีสิขวดถิ่มคืนแล้ว
บ่
มันที่ขุด จิโปม โอ้ มันจิโปม กินนู่น
เออ อยู่ซั่นบ่ล่ะ เอาอยู่บ่ล่ะ คือบ่เห็น
คือบ่เห็นคือกัน
เดี๋ยวเสาะเบิ่งข้างๆ นะ มันเสียมันก็บ่อยู่นำ
ขุดคนละข้างพี่น้องเนี่ย ไอ้อิดก็ขุดคือกัน
คือบ่เห็นล่ะ มันเงียบนั่น มันไปไส
เราก็ขุดของเรา
บ่เห็นอีหลีเด้นี่ มันแม่นซั่นบ่ล่ะ คือบ่เห็น เอ้ย บ่เห็นดอก เอ้ย มันเห็นบ่น่ะ อีเพิ่นเจ้า
บ่มี
เออ
อ้าว แม่นเนาะ
เออ เจอแล้ว ผมเจอแล้ว
นั่น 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 ไอ้อิด พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
เบิ่งอีก ซอเบิ่งอีก
โอ้ พี่น้องเบิ่ง
ต้องเบิ่งดิ ต้อง
ซอเบิ่งอีก
เออ
เออ ถ้าตัวนี้บ่เห็นอีหลี
ขุดดีๆ
อันนี้บ่แม่นตัวนี้
อันแม่งยังบ่นั่น
ลูกมันก็ได้
ฮะ
ลูกมัน
เอาอีหลีน่ะ
เออ
เอาเบิ่งพี่น้อง
มาดูสิ
อันนั้นลูก
อ๋อเหรอ
เดี๋ยว นี่เจอลูกมันครับ
นั่นน่ะ
เดี๋ยวเบิ่ง เออ ตัวนี้บ่แม่น
มันกินนู่น
เอ้ย บ่แม่นบ่
ลูกมันสิออกดำๆ จักหน่อย
อ๋อ
ขุดอีกเบิ่ง หาพ้ออีกจักตัว
เลิกแล้ว
บ่มีฮูหนึ่งพี่น้อง ฮูหนึ่งมีอยู่ตัวหนึ่ง เพิ่นมาขุดก่อนแต่เช้าแล้ว เพิ่นว่าฮูหนึ่งเพิ่นได้ตั้ง 10 กว่าตัวพี่น้อง แต่อันนี้เฮามาทีหลังเนาะ
มันมีแล้ว เลิกแล้ว
พ้อฮูละตัว ถมให้เพิ่น ถมฮากไม้ไว้ดีๆ นะพ่อ ต้นยางต้น
คนมันสั่นเราบ่ฮู้จักจักเทื่อนะ ต้องให้เราขุดมาเบิ่งนำ ก็สิฮู้จัก
ต้องมีพี่เลี้ยง ต้องมีพี่เลี้ยงก่อน
เอาเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวก่อน
ต้นข้างๆ พวกไม้ก็ได้ บ่ต้องไปก้น บ่ต้องไปก้นอันนั้น ต้นข้างๆ นั่น ล้มไปขึ้น
แม่นอยู่
เทาะเข้าไป เทาะเข้าไปหากล้วย นี่กล้วยอยู่ทางนี่ เออ เทาะไปทางนั้นล่ะ ไป ท่านหัว ทางก้นไม้นั่น เทาะข้างๆ
ได้หัวนี่บ่
มันเป็นบ่มีฮูบ่แม่นบ่ มันเป็นแบบ
กล้วยขี้ดิน มันปล่อยมันคือสิบ่อยู่
เออ นั่นแหละ
เอาออกซะ
เดี๋ยวค่อยฝังให้เพิ่น
อ้าว อ้าว คือสิบ่เห็น เจอกับผมฮู
อย่าตะเคียมานำเลยผมนะ
มื้อหลังเอาเสียมหน่อยมา
ขุดลงต่ำกว่านั้นเด้
โอ้ นั่น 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 เจอแล้ว เจอแล้ว
เออ
โอ้ มันยังอยู่ มันยังอยู่อีกเลิกอยู่
เออ
กูสองตัวเลย สองตัวเลย
สองสี่สามคนวนอยู่นำกัน
สอง
ขอดูหน่อยนั่น เคลียร์ขึ้นมา
นี่
นั่น โอ้ สองตัวเลยพี่น้อง อันงามๆ เลย เคลียร์อีกเบิ้ง
เคลียร์หม่องเก่าหั่นละ เคลียร์หม่องมันอยู่นั่นล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ย พ่อสองตัวตื่นกินบักคักหนึ่ง เพิ่นได้ฮูละ 10 กว่าตัว
โอ้ เพิ่งฮู้ว่าหัวบ่
เอามันเอาหัวสูบลงจังซั่น
หัวสูบลง เพิ่งฮู้นี่นะ เพิ่งเห็นว่าหั่นนี่
มันจะดาก พอสองตัวฮ้องจากเลย เพิ่นขุดมื้อเช้า 10 กว่าตัวพี่น้อง หมดแล้วล่ะ เอาต้นไม้มา
เฮาได้สองตัว เออ เฮาได้สองตัวถือว่าโอเคแล้ว
ถือว่าโอเคแล้ว
เอาจับไปก่อน
ผมต้นไม้ไว้เพิ่นขึ้น
มีสวยหนึ่งด้วย สองสวยด้วย
มันคือตายแล้ว
ไป
เนี่ย
เออ แม่น ให้
มันตาย
เบิ่งไกลๆ เบิ่ง
เนี่ย ดูดิ
ตัวนี้เพิ่นบ่ตายเด้
น่ะ
รุ่นๆ ครับ เฮ้ย โอ้ ไปสับเลยขนาด
โอ้ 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 โอ้
ตกใจหมดพี่น้อง
โอ้ ติดครับพี่น้อง
หากไม้ ไม่ได้หรอกนี่ ไปบ่ หากไม้เลยจน
คือเห็นดำๆ เหมือนกัน
หากไม้
จังไง
เดี๋ยวลุ้น ลุ้นครับ ลุ้นครับ
นี่อีกวะ
เดี๋ยวลุ้นพี่น้อง ลุ้น ลุ้น
นั่นแหละ มีตัวเดียว
อ้าว อาจจะมีตัวเดียวครับ ลุ้น ลุ้นครับพี่น้อง ลุ้นครับ ก็บ่เคยกลนคือกันครับ
โอ้ย ครั้งแรก
นี่แหละครั้งแรกเลย
นู่น อ๋อ ผมมีพี่เลี้ยงพร้อมด้วยนี่
เห็นปะล่ะ
ยังค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ขอหน้าเลิกกว่านั้นแน่จะหน่อย มันจะได้ เขาจะได้กวด
แหย่ลง ดิ่งลงเลย มันสิลงฮอดซื่อใดก็ดิ่ง
โอ้ นี่เจอตัวแล้วบ่นี่ นั่น
แม่นบ่
แม่นบ่นี่ เห็นหลังอยู่นี่ นี่ นี่ เห็นบ่นี่ นี่ นี่
อ๋อ เห็นปีก เจอปีกแล้ว
ขุดค่อยๆ ก่อน
อ๋อ เจอปีกแล้ว เจอปีกแล้ว
มีสองตัวยังไม่ฮู้นี่
ว้าย เจอแล้วครับพี่น้อง
นั่น
โอ้ ครับ เจอแล้วครับ
อ๋อ สวยๆ ค่ะ
แตะลง แตะลง ไปข้างๆ มัน ข้างๆ มัน เออ ข้างๆ ตัวก็ไปอยู่ดุดอยู่ข้างๆ มัน
ขุดขี้โปมน้ำ โอ้ มันขี้โปม ว่าผิด ขุดขี้นูนค่ะพี่น้อง นี่ก็สิว่าครั้งแรกในชีวิตคือกันล่ะนี่ ไม่เคยหา ไปสอนฮอดหรือบ่
โอ้ มันอันนั้นไหม มันติดหากมา
นี่ก็ติดหากไม้กัน
เห็นฮูมันบ่ อ๋อ เพิ่นว่ามันต้องมีหม่องขวยมัน แล้วก็เอามือ
นี่
เออ แหย่ลงไปนำเลย นำฮูมันลงไป เออ
นี่เหรอวะ
ได้บ่ตัวนี้ ติดหากไม้ ว่านั่น
พอแล้ว
ขึ้นมาแล้วตัวนี้
โอ้โห
ตัวเดียว เจอแล้วไปไหนอีก
บ่เจอ
หือ
ว้าว โอ้ตัวอ้วนเลยค่ะ
เรียบร้อย อ้วน
นั่น ตัวเดียวบ่
ตัวเดียว ตัวเดียว นี่มัน
แม่ไข่เดี๋ยวนี้
คนออกมาแล้วนะ เพราะไม่ฮู้แล้ว ไม่ฮู้ไปแล้ว
อ่ะ ปิดเลย เห็นบ่ มันสวยมันบ่
ไหน
เมื่อกี้
อ๋อ
หาพ่อขวยแล้วพี่น้อง เก่งๆ ว่าซั่น เอา
เอาไปสิ โอเค แล้วเอาแตะเอาไปเสีย
ต้องเอามืออันนั้น
นี่ดิ
ไป
นี่
ว้าว
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน มันไป อ๋อ มันไปฝั่งพุ้น
ตัวสวยๆ
เออ ทำนี่แหละนี่ เห็นบ่ มันตื่นมา เห็นมันไป
สุดแล้วบ่
เออ สุดแล้ว
อ๋อ แสดงว่ามีตัวเดียว
เออ มีตัวเดียว
คู่ละตัว
อ๋อ ขวยน้อย กบขวยใหญ่ ต้องแบบต้องเบิ่งดีๆ อ่ะ
อ้าว มาลุ้น มาลุ้นพี่น้อง อยู่นี่จักตัว
บ่แม่นเรียบร้อยแล้วบ่ นี่
โอ้
โอ้ย แม่นบ่
แม่น
บ่เหลือ
พี่น้อง คุณน่ะ
เนี่ย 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 เนี่ย
โอ้
เนี่ย
โอ้
นี่สองตัว
สองตัว
เสียดายครับพี่น้องเอ้ย
ตรงนี้แหละ
บ่นึกว่าสิอยู่ตื้นปานนี้ อุตส่าห์แบบทะนุถนอมไปว่า โอ้ อยู่สองตัว
เด็กตัวหนึ่งตัว นี่แหละ
งามเลย
อ่ะ ครบ ครบของเพิ่น
หาดี
ชอบวะ
ดินมันเปลี่ยน ก้นดงถึงว่าเขาก้นใดค่ะ พูดละขวงก็
ไปค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิย่างอัน ไปหารถหม่องพุ่น
เดี๋ยวนาขึ้นดงดีกว่า
ไปค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิอันย่างไปหารถเฮา อันนี้ก็เริ่มสิค่ำแล้ว มาบายบายค่ะพี่น้อง ได้พอป่นหาเอาพอกินค่ะพี่น้อง หาไปป่น <laughs> พ้อบ่นี่ ระหว่างทางเพิ่นหามา พ้ออยู่บ่
บ่
ห่วย ว่ามันพ้อบ่ ให้พ้อ ว่ามันบ่ <laughs> นี่นี่ แม่นอยู่บ่นั่น
อาจสิแม่น
เอา ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เอา ระหว่างทางพี่น้องเบิ่ง ก็สิได้
แม่นอยู่ดอก
แม่นอยู่ แม่นอยู่
อู้
โอ้
คนแห้ง
คนแห้งโพด
บ่แม่น บ่แม่น มันมีสีไฟหมด
มันมีสีแหลกไปแล้ว
เอา เบิ่งพี่น้องเบิ่ง รุ่นน้ำละอิด เอามือจกลงอันน้ำหูลงข่อยอยู่ใส่
จะพูดอยู่บ่ได้ก็ได้ นี่ บ่พลาดนะ
นั่นไง โอ้ เริ่มเก่งแล้วพี่น้อง เริ่มเก่งแล้ว
เริ่มไปหากินอันนั้นทางนี้แล้ว
นี่อีกวะ เบิ่งฮูเป็นแล้วเฮ้อ
เออ เบิ่งฮูเป็นแล้ว
เอา
เอา เอ้
เอาตัวหนึ่ง เอา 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 ตกใจหมด
เดี๋ยวค่อยๆ
ว้าย นั่นเจอแล้ว เห็นน่ะ เอาแวบๆ นั่น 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 ว่าแล้ว โอ้
โอ้ สงสัยสิหลายตัวอยู่ครับ
โอ้ ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
เดี๋ยวหัว หัวเดี๋ยว
ต้องเอามืออันนั้นลงไปอีกเบิ่ง สุดละไป
ขั้นถึงที่นั่นสิตัวสิมือเนี่ย เข้า
นี่ โอ้
โอ้ อีกแล้ว
บ่สับ บ่สับ ตัวนี้บ่สับ นี่บ่สับ
บ่สับจังได๋ หัวขาดบ่
แม่นบ่
<laughs> มือใหม่พี่น้อง <laughs> ว้า
โอ้ สองตัวถือว่า
สองตัว เอาสองตัวหางเสียน พี่ฉีบไปแล้ว <laughs> เอากบ เอา
เอากบ นี่
ที่นี่น่ะ
น่ะ
เอาอีกทีสิ เอา เอา เอา
นี่
นั่นน่ะ เอาไง
นึกว่าจะต้นไม้
ต้องเสียมหน่อย ขุด เสียมใหญ่ขุด อ๋อ ได้สองตัวพี่น้อง เอาแล้วพี่น้องนี่ เอามาหอดรถเฮาแล้ว มาป้าสอนมาเบิ่งเบิ่ง มาให้ท่านผู้ชมเราเบิ่งเบิ่ง
จะได้ไปป้อนข้าวร้านเลยนะ
อันนี้ของป้าสอนพี่น้อง คุณน่ะ โอ้ มีแต่ตัวงามๆ หลายๆ อยู่ แมงจีนูน เอาใส่ของบ่าวอิดกันน่ะ อิดมาเบิ่งเจ้า
นะครับ
ฝีมือล้วนๆ พี่น้อง หัวกินหัวขาด ได้ป่นหนึ่ง 20 20 ตัวอยู่
ป่นหนึ่งพอดี
ไหนยุบ
มามื้อแรก ครั้งแรกในชีวิต
บ่เคยกลเลย ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกในชีวิตที่อันขุดแมงจีนูนพี่น้อง หาฮูก็บ่เป็น อันนี้ต้องมีพี่เลี้ยงพร้อมเด้อนี่ มา เพิ่นมานำ <laughs> ค่ะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ที่อันมาหาขุดจีนูนนำกันนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เดี๋ยวสิพาไปลุยใหม่ค่ะ กะสิหมานกว่าเก่าบ่ได้ อาจสิได้หลายกว่านี้ <laughs> คลิปนี้สวัสดี สำหรับนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไป เมือบ้านเฮา หมานอยู่ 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 ครั้งแรก แม่น มาค่ำแล้ว
ค่ำผมว่า
ครั้งแรกที่อันขุดจีนูน
มาค่ำ
คุณพี่น้อง ยามค่ำแล้ว
โอ้ย มันมาเกิดกับปลาแบบนี้